ค่ะคลิปนี้เราจะมาทำไข่เจียวมาม่ากันนะคะ ส่วนประกอบไม่ได้มีอะไรมากเลยค่ะ ไข่ แล้วก็มาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป วันนี้ใช้เป็นยี่ห้อไวๆนะคะ รสหมูสับนะคะ เราตั้งน้ำเพื่อที่จะลวกเส้นบะหมี่เลยนะคะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดเราลวกเส้นบะหมี่กันนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่บะหมี่ลงไปต้มกันเลยค่ะ ต้มให้แค่พอสุกนะคะ พอเขาอืดขึ้นมาหน่อยก็พอแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ เราก็เอาออกมาสะเด็ดน้ำเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งกระทะเลยนะคะ ใส่น้ำมันพอประมาณเลยค่ะ ตอกไข่เลยนะคะ3 ฟองค่ะ ที่เราตีไข่แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงมันนะคะ ใส่แค่ครึ่งเดียวพอนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มมากไปนะคะ อันนี้เราจะไม่ได้ใส่ตัวน้ำมันเขานะคะ ของเราจะใส่แค่ตัวเครื่องปรุงเขานะคะ แต่เราจะไม่ใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปนะคะ เราก็ใส่เส้นเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาสุกกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ไข่เจียวมาม่าของเราเดี๋ยวเราไปลองทานกันดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับ ว่าไข่เจียวมาม่าที่แม่ทำให้กินจะรสชาติเป็นยังไง ก็อร่อยนะครับ เหมาะสำหรับช่วงโควิด รสชาติก็คล้ายๆไข่เจียวหมูสับเลยครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ